สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเราได้ทำการสร้าง Category ขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในการแก้ไข Category เช่น สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนชื่อ Category ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ขั้นตอนนะครับ เช่นเดิมครับ ให้เราเข้ามาที่ Site Administration เหมือนเดิมนะครับ เลือก Course ครับ Manage Course and Category ครับ เลือก Category ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ แต่การเลือก Category ที่เราต้องการแก้ไขเนี่ย ให้เราเลือกที่ฟันเฟืองนะครับ ทางด้านขวามือของ Category นะครับ ของชื่อ Category นะครับ ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมหรือฟันเฟืองนะครับ จะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ Edit นะครับ เมื่อเลือก Edit แล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้า Edit Category Setting นะครับ จากนั้นให้เราเลือกแก้ไขนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการจะแก้ไขชื่อนะครับ หลังจากที่ผมทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือหลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่ Save Change ทางด้านล่างนะครับ เมื่อเรากด Save Change เรียบร้อยแล้วนะครับ Category ที่เราทำการแก้ไขนะครับ จะสังเกตดูว่าชื่อและรหัสคอร์สนะครับ Course ID Name นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนไปตามที่เราแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะครับสำหรับการแก้ไขคอร์ส Category ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ